ตมาได้ใบดำอาตมาจะเดินตามรอยพระพุทธศาสนาจนสมเด็จเป็นพระโสดาบัน
สาธุ
แต่หากอาตมาได้ใบแดง อาตมาจะช่วยชาติอย่างชายชาติทหารอย่างเต็มที่ พร้อมหรือยังโยม
พร้อมแล้วขอรับ
ไปจับกับอาตมา
เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะขอเชิญท่านหลวงพี่ปรีชาฟ้าแวบๆเชิญจับใบดำใบแดงเลยครับผม
เดี๋ยวก็รู้
โอ้โหหัวขาวมาแต่ไกลเชิญเลยครับหลวงพี่
แป๊บหนึ่งโยม
การครับผม ขออนุญาตหลวงพี่อมพระได้ไหมฮะ
โยมดู
อันนี้มันปอกแขนหลวงพี่ยังไม่ทันอะไรก็มั่วตัวซะแล้ว คืนไปคืนไป
ยัดอะไรเข้ามาล่ะ
เอาจับไม้หลวงพี่ไม่ต้องตื่นเต้นหลวงพี่
โอ้โหตัว แค่ปอกแขนก็
อย่าสั่นหลวงพี่
เดี๋ยวดูเอาจริงแล้ว
เอาจริงแล้วหลวงพี่
เอาไป
เอามา
โยมดู
ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยจับไม้อีกมันมีฉลากอยู่หลวงพี่ โอ้โหหลวงพี่ไม่ต้องตื่นเต้นเอาใหม่
ชีวิต เอาสมน้ำสมเนื้อจริงๆโยมดู
เอาสมน้ำสมเนื้อ ลองดูมาแน่ ไปเลยครับไปเลยทว1 พัด 2ใบแดง
ไม่ว่าจะกี่ภพกี่ชาติข้าจะขอสมัครเป็นทหารสืบต่อไป เพราะความเป็นทหารไม่ได้เป็นเพียงแค่สีเสื้อ สีของชาติต้องจับเข้าไปในสายเลือดทุกคำปฏิญาณของเราและผองเพื่อนจงจดจำอย่าได้มีวันลืมเลือน